เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า หนูจะทำอย่างไรดีคะ คือหนูมีน้าชายอยู่ที่บ้าน เวลาแกกินเหล้าเมามาก แล้วจะด่าหนู ด่าแม่ตัวเอง คุณยายหนูก็เบาหวานขึ้น เพราะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย แกด่าทั้งคืนเสียงดังมาก บางครั้งหนูก็โต้ตอบ แกแช่งให้หนูตายโหง แต่หนูยกมือขึ้นจบหัว ให้คำพูดที่แกพูดกลับไปหาตัวเอง อย่างนี้หนูบาปไหมคะ ทำอย่างไรหนูจึงจะเฉยกับคำด่าของน้าได้คะ คุณโยม โบราณบอก อย่าถือคนบ้า อย่าว่าคนเมา เพราะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ก็เขาเมาอยู่ไม่รู้เรื่องอ่ะ เราไปต่อปากต่อคำเป็นไง เราก็อารมณ์เสีย ตอนเราอารมณ์เสียอารมณ์ขุ่นมัว บาปมันจะเกิดในใจเราตอนนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อต่อปากต่อคำไม่เกิดประโยชน์ก็อย่าไปทำ ถามว่าทำไงดี ก็หาทางว่ากันไม่ให้สิ่งที่เขาทำมากระเทือนเรา ไปหาซื้ออะไรที่มันอุดหูก็ได้เนี่ย ให้ท่านมีคุณภาพหน่อย เขาบ่นเขาว่าของเขาก็เรื่องของเขาไป เราไม่ได้ยิน แล้วก็ซื้อมาให้คุณยาย ก็คือคุณแม่ของเขาด้วยนะ จะได้อุดหูแล้วเข้าบ้านเข้าห้องนอนเถอะ ถ้าหากพอมีกำลังทรัพย์แล้วก็ช่วยติดแอร์ห้องของคุณยายให้ด้วยเนี่ย เสียงจะได้ไม่รบกวน แล้วถึงเวลาเขาจะเมามาให้คุณยายไปนอนก่อนเนี่ย ถ้าอย่างนี้แล้วก็ก็ช่วยท่านสบายใจขึ้น จะได้หลับได้ แล้วขณะเดียวกันก็ถือเป็นการช่วยลดบาปของน้าด้วยนะ เขาจะเมาจะด่าจะว่าอะไรไปเนี่ย พอมันกระเทือนคนอื่นเขาน้อย บาปของเขาก็น้อยลงไปตามส่วน ส่วนถ้ามีทางชวนให้เขาเข้าวัดปฏิบัติธรรมค่อยๆเลิกเหล้าได้ อย่างนั้นจะดีที่สุด เจริญพร